สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าตราอัญเชิญสกินฮีโร่5ตำแหน่งนะครับ เลือกรับ1สกินในราคา 299 คูปองนะครับ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมกล่องสกินคนหน้าตาดีนะครับชื่อว่าเอากิจกรรมไหนดีนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับระยะเวลาของมันจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับก็ราวๆ6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมทางฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมอัปเกรดสกินนะครับลดราคาในการ refresh นะครับเหลือแค่เพียง1คูปองเท่านั้นนะครับจริงๆเนี่ยผมรู้สึกพลาดมากเลยนะที่ช่วงแรกๆที่ผมไป refresh ทุกคนนะครับเสียใจจะจัดเลยนะครับโอเคแล้วสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยราคา299 คูปองนะครับเปิดแล้วจะสามารถเลือกรับ1สกินที่คุณอยากได้เลือกไปเลยนะจะถามว่าผมคิดว่าคุ้มหรือเปล่านะตื่นไหมสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะให้คุ้มเนี่ยน่าจะเป็นสกินของเนี่ยทุกคนสกินของคิกแนกดีดอสนะครับที่เพิ่งมาได้ไม่นานนะครับมาขายตอนนั้นเนี่ยจำได้น่าจะประมาณ499 คูปองมั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้มาลดราคาเดี๋ยวแค่เพียง299 คูปองเท่านั้นนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะถูกอยู่แล้วทุกคนสำหรับสกินนี้ของคิกแนกนะครับลดราคานะครับใครสำหรับใครที่ซื้อคิกแนกไปตอนแรกเนี่ยค่อนข้างจะเศร้าทุกคน <laughs> ประมาณนี้สำหรับไอ้กิจกรรมนี้ผมว่าสกินคิกแนกคุ้มสุดนะสมมติใครคิดว่าสกินไหนคุ้มสุดก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะส่วนสกินนี้กล่องราคา1 55คูปองนะจะสุ่ม1สกินที่คุณยังไม่มีนะครับโดยสกินพวกนี้เนี่ยทั้งหมดจะเป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกินทั้งหมดเลยนะครับสมมติคุณสุ่มได้สกินไหนก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะเพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกินทั้งนั้นเลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับโดยผมนะครับจะมาดูนะครับว่ามันมีสกินไหนที่ผมจะจัดบ้างนะครับตอนนี้เนี่ย ผมมองไปที่สกินของใคร สกินผมมียอนนี้แล้วดิหรือเปล่าวะยอน104คูปอง อู้ไม่เป็นไรมัน1คูปองทุกคนเราก็สุ่มได้เรื่อยถ้าตอนแรกผมมาเก็บไว้สุ่มตอนนี้นะทุกคนบอกเลยว่าผมสุ่มได้เป็น100 ครั้งอ่ะแม่ง นะครับครั้งหน้าเนี่ย จะจำใส่สมองไว้เลยว่าผมจะสุ่มวันสุดท้ายนะ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยผมแบบ อารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันความมืดครอบงำทุกคนนะครับโอ้โหมันมาสุ่มเสียคูปองฟรีๆได้ป่ะ <laughs> ไม่มีอะไรให้เราซื้อเลย จริงนะทุกคนไม่มีอะไรเลยวะ มีแค่ skin ของเทนเนี่ยนะครับที่มันคิดว่าคุ้มสุดละ นะครับเทน Legend เนี่ยนะครับ เอาลองสักเหลือสัก50คูปองแล้วกันทุกคนนะครับลองสัก10คูปองว่าจะมี skin ไหนที่มันน่าสนใจหรือเปล่านะครับเฮ้ย มี skin ของ อันนี้นะที่น่าสนใจนะ skin ของเซเหนียวนะครับ เซเหนียวเนี่ยผมต้องซื้อไอ้นี่เพิ่มอีกเนาะ ซื้อนี้เพิ่มอีกโอเคไปที่ร้านค้าครับแล้วก็ไปที่ item ต้องซื้อไอ้อันเงินเพิ่มมันอันละ2คูปองทุกคนก็10 บาท ไปครับผมซื้อนี่ถูกกว่าเยอะเลยอ่ะ <laughs> มันถูกกว่าเยอะเลยวะแม่งนะครับเดี๋ยวจัด skin เซเหนียวเลยแล้วกันทุกคน ว่าเป็นตัวที่ผมชอบเล่นอยู่ด้วยนะจัดไปครับผมถูกมากเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับผมได้ skin เซเหนียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกิจกรรมนี้มันคุ้มมากทุกคนใครอยากได้ก็อย่าลืมไป ที่จะไปเติมไปจัดกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ200 Subscriber นะครับก็จะครบ 10,000 sub กันแล้วนะครับก็จะมาแจกกันนั่นแหละนะครับโอ้โหมาแจกหมายถึงว่าแจก Valor Pass นะแจก Valor Pass เพิ่มอีก1อันไปเลยนะครับ ก็ได้ดูทรงไม่น่ามี skin ไหนน่าสนใจแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ได้ skin ของ นี่เซเหนียวมาแทนนะครับทุกคน เยโด ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ราคามันถูกถูกทุกคนนะครับครั้งหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะรอดีกว่านะ รอให้แม่งมันมาก่อนแล้วค่อยเอานะครับจริงๆกิจกรรมเนี่ยผมต้องทำแต่เมื่อวานนะแต่ว่า ผมแบบหลับนะครับทุกคนแล้วก็ตื่นเช้ามาเลยคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมใหม่ๆมาแต่ว่าไม่มีเลยทุกคนอ๋อแล้วผมมี skin นี้ด้วยเหรอเอ้า โอ้นัวเกิน ผมมี2 skin นี้เลยเหรอวะ ไอ้เชี่ย เอาวะเฮ้ย เอาวะเลยแล้วกลัวมาทำไมเรียกว่า skin นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปสอบแล้วนะครับที่ม.รามคำแหง1นะครับก็ใช้เวลาเดินทางมันครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ไปสอบแล้วก็ได้กลับบ้านจะได้เต็มที่การทำ YouTube สักทีนะครับเย้ประมาณนี้เดี๋ยวดูกันเลยว่าใครดูคลิปเมื่อคืนเมื่อวานของเราจบกันบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบตามดูคลิปกันทุกคลิปเลยนะครับ จริงๆขอบคุณมากทุกคนนะเพราะว่า เราจะ ครบ10,000 subscriber กันแล้วนะครับเย้ สวัสดีคุณชลธารนะครับสวยมากหลังซื้อทาชิแล้วต้องซื้อ UA คิดว่าชุดสีทองของ UA เจมคงจะมาขายสุ่มบันเทลแน่เลยนะครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเป็นว่าแปลว่าคุณชลธารใน main UA หรือเปล่านะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับชอบมากครับตอนที่พูดว่า RV เสียงสูงนะครับ skin นี้ต้องขอบอกนะครับว่าสวยดีครับถึงผมเนี่ยไม่ใช่ main ก็ตามราคาเปิดตัวเนี่ยจับต้องได้นะไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยใจนะเพราะยังไงก็มี skin การันตีอยู่แล้ว
skin มีราคา skin การันตีมั่นใจได้และ skin นี้ผมให้อยู่ที่8เต็ม10นะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับ skin สวยเอาไปอยู่ที่9เต็ม10นะครับอุ้ยให้คะแนนเยอะจังเหมือนผมเลย <laughs> ผมก็ให้เยอะ สวัสดีคุณ UR ก็เซลด้วยนะครับให้อยู่ที่9เต็ม10ครับสวยดีดูดันแต่เล่นทาจิไม่เป็นเอาจบแล้ว ไม่มันโหดอย่างนั้นเราไปเล่นดูนะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ที่บางเกมมันก็เล่นไม่ได้ทุกคนผมเคยลองแล้วสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับสวยใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับราคาอยู่ที่399คูปองเองนะครับแต่ว่าให้7เต็ม10นะคุณโจเซฟนะครับโจเซฟโซซานะครับ สวัสดีคุณอาร์โทเรียด้วยนะครับให้อยู่ที่8.5เต็ม10นะคุณอาร์โทเรียผมตอบแชทคุณอาร์โทเรียไม่ได้มันบอกว่าชื่อผู้ใช้ไม่มีอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าผมลองทักไปหาทักหาตัวเองอะ ใน ช่องผมอะมันก็ขึ้นนะทุกคนแต่ว่าผมทักหาคุณอาร์โทเรียไม่ขึ้นนะครับสวัสดีคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณเม้นแรกด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 2-3 ละกันนะผมเล่นหมด 1-1 ให้มันครบแล้วกันนะครับซึ่งผมสังเกตมาหลายทีแล้วผมแพ้โหมด 1-1 มาจากการเล่น โหมด 1-1 เยอะมากทุกคน ผมเจอแต่ carry นะเมื่อวานก็แพ้ น้องอะไรสยองอะไรสักอย่างหนึ่งอะสมทรงอะ <laughs> เมื่อวานก็แพ้สมทรงทุกคนผมไม่ไหวจริงผมต้องเล่น carry ละผมจะเล่น carry จนกว่าจะเจอฟอร์เรนตบผม2เกม กูแพ้อีกแล้ว <laughs> สมทรง เจอสมทรงอีกแล้วสยองว่ะ ได้แค่ต้นเกมนะ <coughs> แค่ต้นเกมก็เอาเว้ย เอาให้มันจบที่รุ่นเราตรงนี้แหละ ให้มันจบที่ตรงนี้ late game มันสู้ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โหดูดิดูดิผมสฟีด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  ฟีดคีย์ก่อนทุกคนฟีดคีย์ก่อน ผมเล่นสุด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 โอ้โหแล้วผมตั้งใจทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวไม่นานเราก็สู้เขาไม่ได้ทุกคนเราต้องรีบเล่นนะอันนี้จริงๆทุกคนจริงๆเลย ต้องรีบเล่นให้เร็วที่สุดครับผมนี่เวลาทองเราก็จะหมดลงแล้วนะครับ <laughs> ต้องรีบเล่นอย่างน้อยตรงนี้ต้องได้ครึ่งหลอดนะทุกคนถ้าเขามีอันติมีอะไรเขาสามารถแลกกับเราได้นะ ต้องรีบเคลียร์หน่อยนะ 3,000 แล้ว จบ โห ไอเชีย เอาจริงถ้ามันไหลไปนานกว่านี้ผมจะสู้เขาไม่ได้เลยทุกคน นะมันแล้วแต่ดวงวันนี้ผมดีด้วยแหละถ้าผมปล่อยไปถ้าเขามีอันตีนะมึงเอ้ย ไม่อยากจะคิดสภาพ <laughs> ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ไม่ชนะโหมด 1-1 มานานละนานนานละนะผมไม่รู้ว่ามูหลาดมาจะไหวหรือเปล่านะ เขาชื่อว่า นี่วะอากอนาวัดรัต ยาวงพิโรธนะครับโอ้โหแฟนผมสวยกว่าเยอะเลยทุกคนประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับที่ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบาย